สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับคุณแม็กซ์นะครับ ตอนนี้เพิ่งวีซ่าผ่านไปนะครับ แล้วก็จะมาสัมภาษณ์ความรู้สึกต่างๆนะครับ สวัสดีครับคุณแม็กซ์ครับ
สวัสดีครับผม
ครับ แนะนำตัวหน่อยได้ไหมครับ
ครับชื่อแม็กครับสันทวัฒน์งามครับผม
ครับ หลังจากวีซ่าผ่านแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ดีใจครับผม <laughs> ก็มันเป็นรอบที่สองแล้วเนาะเราก็ลุ้นว่ามันจะผ่านไม่ผ่านแต่เราเชื่อใจพี่อาร์ตก็เลยแบบเลือกบินไป
ตอนนี้คุณแม็กซ์ไปเรียนอ่าหลักสูตรอะไรนะครับตอนนี้
เอ่อคอร์สแรกเป็น Certificate to Working Skill แล้วก็เอ่อ
ครับ
Diploma of Leadership and Management ครับ
ครับ แล้วก็ทำไมถึงเลือกเรียนที่สถาบันนี้ครับ
มันเป็นสถาบันที่แบบว่ามีมีหลายสาขา
ครับ
ในในออสเตรเลียแล้วก็ความมีชื่อเสียงแล้วไอ้พวกนักเรียนที่มาเรียนอะไรเงี้ยครับจะได้มาจากหลายประเทศแล้วเราจะได้แบบ มีเพื่อนจากต่างหลายๆประเทศเนี่ยครับ
ครับ
ครับ
ตอนแรกคุณแม็กที่ไปครั้งแรกนี่คุณแม็กเรียนที่ไหนครับ
อ่า เอส บี ที เอ เอส เอ แอล อี ครับที่นี่ออสเตรเลีย
ครับ ครับ แต่ตอนนี้เรียนที่เอ่อ
Pacific
ครับ เอ พี ซี
เอ พี ซี Pacific
ครับผม
ครับออสเตรเลีย
คุณแม็กอยากจะฝากอะไรถึงคนที่กำลังจะเตรียมยื่นวีซ่าตอนนี้บ้างไหมครับ
ก็แนะนำให้มาที่นี่เลยครับผม <laughs> เพราะว่าน้องๆดูแลแล้วก็แบบว่าการแนะนำแบบว่าต้องเตรียมเอกสารนู่นนี่แบบเป็นระบบดีครับ
ครับ ก็เอ่อมีอะไรจะอยากฝากถึง The Best ไหมครับ
ก็ขอบคุณที่ทำให้วีซ่าผ่านเร็วมากครับผม
ครับขอบคุณเหมือนกันครับผม
ครับผม
ก็เดี๋ยวหลังจากนี้ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับเราตอนนี้เราเอ่อมีแฟ้มเพื่อเตรียมตัวเดินทางของคุณแม็กโดยเฉพาะนะครับ
ครับ
อันนี้เพื่อเตรียมตัวขึ้นเครื่องนะครับ
ครับ ครับผม
โอเคขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับครับสำหรับใครนะครับที่สนใจอยากเรียนต่อต่างประเทศนะครับ สามารถติดต่อเราทาง The Best ได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม